สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ช.เก็ฟรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้มาทำขายึดร่มไร้สายนะครับ ก็ตอนนี้รอปลั๊กไฟครับเดี๋ยวเขายิงไบแท็กก่อนครับ ก็จะเชื่อม อันนี้จะเป็นไอตัวสไลด์ครับนี่ครับ จะเป็นสไลด์ได้แบบนี้ครับนี่ครับ สไลด์แป๊บเลดครับ เชื่อมยึดนะครับ ก็ ส่วนตัวนี้ครับจะ เชื่อม ด้านหลังครับติดกับขาลมนะครับ จะเป็นยังไงก็รอชมนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเชื่อมอันนี้ติดกับมูยึดตัวนี้นะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟก่อนครับ ส่วนนี้จะเป็นแผ่นนะครับ เชื่อมติดกับตัว ขายึด ร่มนะครับอีกทีครับยึดขานะครับนี่ครับไม่มีสว่านครับผมเอารถเชื่อมครับ ควานเจาะรูเอานะครับ มันก็จะ ได้แบบนี้ครับ แต่ผมจะทำตั้งแบบนี้นะครับ เชื่อมครับ ก็เป็นยังไงรอติดตามรับชมนะครับ ก็ มาต่อครับอันนี้แล้วก็เชื่อมนี่ครับ ขายึดเนี่ย มันจะมีทะลุนะครับ เดดบางครับผมเร่ง ไฟตัวเชื่อมแรงครับนี่ครับ มันจะเอาไอ้ไข่ปลาวาฬนะครับมาปัด ตรงนี้ครับเนี่ยที่มันเป็นดำๆครับ ไม่รู้มันจะออกว่าครับเมื่อกี้ปัดไปเหมือนไม่ค่อยออกครับเนี่ย มันจะเป็นดำๆครับ เดี๋ยวมันจะปัดให้มันออกมันจะออกปลาไม่รู้นะครับแล้วก็มาดูไอ้ ขานี้ครับ ขานี้ครับ นี่ครับผมก็ ลงไปนะครับ เชื่อมแล้วครับนี่ครับ อาจจะเชื่อมไม่สวยครับไม่เป็นไรครับ ไม่สวยแต่ก็ให้มันอยู่ครับ ทีนี้ก็จะเอาไอ้ ใบปัดมาปัดนะครับที่เป็นคราบดำนะครับ ให้มันสวยงามครับนี่ครับรอยเชื่อม อันนี้จะเชื่อมใหม่อยู่ครับเนี่ยมันไม่ ไฟมันแรงครับเดี๋ยวปรับไม่ลงอีกครับเนี่ย ครับเนี่ยครับมัน เดี๋ยวจะปัด ก่อนสักหน่อยแล้วจะเชื่อมครับ หรือว่าเชื่อมเลยครับเดี๋ยวเชื่อมเลยดีกว่าผมว่าเชื่อมเลยก็ได้ แล้วก็เหลือเจาะรูไอ้แป๊บเด็ดนะครับแล้วก็มาเชื่อมติดตรงนี้ครับ เดี๋ยวทำเรื่อยๆครับ ก็นี่ครับเสร็จแล้วครับ นี่ครับอันนี้ผมเอาไอ้สลัก รถเชื่อมครับเยอะเลยก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ พอเราไม่กลางแล้วก็ดึงสลักนี้ออกครับ แล้วก็พับลงไปไว้หน้าครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับ จับโยกก็ จับโยกดูมันก็แข็งแรงครับเนี่ย จับโยกดูแข็งแรงครับ แข็งแรงดี ครับ เราจะเอาลงให้ดูมันไม่มีคนช่วยนะครับ ก็ใครทำตามก็ทำตามได้ครับนี่ครับ นี่เราก็ขันไว้ให้มันหลวมๆไม่ต้องขันแน่นครับ นี่ครับตัวนี้ เราไม่ใช้แล้วก็เอาลงหน้าครับเอาไปค้างไว้หน้านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเอาไปทำตามได้นะครับ รอยเชื่อมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ใช้เลสนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ จะเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ